คุยเพลินเมืองไทย
ข่าวนี้เกิดเพราะหนังสือเล่มหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
คนเขียนเป็นคนญี่ปุ่น เนาะได้ข่าวว่าน่ารัก
อืม
แต่ยังไม่เห็นตัวนะ
<laughs> แค่ได้ข่าว
เออหนังสือก็เขียนว่าเอาจั่วหัวไว้น่าน่าสนใจดีบอกว่ายิ่งหิวยิ่งสุขภาพจะดี
ค่ะ ฮะ หิวอาหารเนี่ยเหรอ
The more
ฮะ
yeah the more hungry you are the the healthier the healthier you become
เอ อ เออ โอ้หิวแล้
โอ้ ยิ่งหิว
อืม
วดี
สุขภาพยิ่งดีแล้วคนเขียนนี่เป็นหมอด้วยนะ
ค่ะมันเป็นยังไงคะ ค่ะ
เออไม่ใช่เป็นตาสีตาสามีความรู้ทางการแพทย์เพียบแพทย์แบบถือเข็มจิ้มคนเลยแหละก็คือแผนสมัยใหม่เลยอ่ะ
อ่า โอ้โหเหรอ
เออแพทย์ถือมีดจะไปผ่าตัดคนเลยนะครับ
อืม
เออ
เออแต่ทำไมเขียนอย่างนี้ออกมา
เออเขา
ก็เพราะว่า
ผมเห็นว่าคนไม่มีจะกินมันหมดแรงมันเดิน
ว่าไงเขาว่าไง เออไม่หิวหิวแล้วหงุดหงิดนะพี่หนิง
นอนข้างถนน โอ้เอาลังมาแล้วมานอนอะไรเงี้ย
มันต้องทาน แล้วถ้าเราไม่ทานก็เป็นโรคกระเพาะ
แล้วทำไมจะมาสุขภาพจะยิ่งดีเอ๊ะอาจารย์
มันจะดีตรงไหน
นะครับหมอคนนี้เนี่ย
มันมันต้องมีอะไรอยู่ตรงนั้นแล้วล่ะ
อุ้ย
เออเออ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยอยาก
เขา
เออ
รู้
เขามีชื่อมีแซ่นะเขาก็ชื่อโยชิโนริ
อ่า
นางุโมะอ๋อนี่คือ
โอ้โหนางงูโมะ
ชื่อของเขา
เอาใหม่ดิ
<laughs> โยชิโนริ
โยชิโนรินางงูโมะโอ้โห
นางุโมะเออนะ
นางงูโมะเลยนะ
นี่เหรอคุณหมอหนุ่มมาก
เออเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวกัน
หล่อ
นะ
นะเออ
มากเลย
มี story มี story
อ๋อที่ลงโซเชียลนั้นบอกวันก่อนหมอหนุ่มเนี่ยนะ
เอ
เบอร์
อายุน้อย
อ
ทำไมทำไมมีเบอร์ห้าสิบหกเบอร์ห้าสิบหก
ด้วย เออเออ
เดี๋ยว
แปลว่าอะไร
เออเห็นอยู่เห็นอยู่แต่อ่านไม่ออก
ก่อน ห้าสิบหกคืออายุเขา
เอ้าเหรอนึกว่า
อายุห้าสิบ
อ่าแต่พอมอง
เบอร์ นึกว่าเขาติดเบอร์เบอร์ห้าสิบหกไม่ใช่เหรอ
อายุห้าสิบหก
ไม่ใช่อุ้ยตาย
อายุเออ
เบอร์ห้าสิบหกทำงานเหรออะไรอย่างนั้น
เออ
<laughs> ไม่ใช่
ห้าสิบหกแต่ดูเหมือนสามสิบกว่าที่
ไม่ใช่
ถูกต้อง
ใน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 
โอ้โห
ถูกต้อง
โซเชียลที่เขาล่ำลือกันเนี่ยเห็นไหม
ห้าสิบหกไม่เชื่อนะเนี่ยอีกสี่ขวบหกสิบเนี่ย
เนี่ยห้าสิบหกเนี่ยห้าสิบหกนี่แหละ
เออเหมือนสักสี่สิบอ่ะ
เรื่องของเรื่องคือ
โอ้โห
ตอนที่คุณหมอเนี่ยนาชีโนระเนี่ย
ไงคะ อืม
ตอนที่ก็สี่สิบห้า เขาไม่สบาย
เขาป่วย
พอไม่สบายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ด้วยหมออะไรลงวินิจฉัยแล้วเนี่ยให้เขาต้องกินน้อยลง
อ่า
อ๋อ
อพอเขากินน้อยลงเนี่ยเขาก็อดเป็นวันละมื้อก็เหมือนพระบ้านเราไงพระบ้านเราก็ฉันมื้อเดียวอะไร
เหมือนพระอะสิ ค่ะพี่หนิงก็ฉันมื้อเดียวใช่ไหม
ไม่จริงนะพระบ้านเราที่ไหนฉันมื้อเดียว
พระวัดสายป่าสายป่าสายวัดป่าสายวัดป่าสายวัดป่า
อ่าถ้าพูดอย่างนี้ได้งั้นอย่าอย่าอย่าพูดว่าพระบ้านเราฉันมื้อเดียว
อ้าวแล้วปกติอ่ะ
อ่าสายวัดป่า
พระพระบ้านเราฉันสองมื้อ
สองมื้อเช้า
อ่า
คือมื้อเช้า
สาย
แล้วสายวัดป่าก็จะมื้อเดียวอะไร
แล้วแล้วก็เพล
เพล
ถ้าหากว่าสายป่าหรือว่าพระธุดงค์เนี่ยท่านก็จะฉันประมาณสักเก้าโมงครึ่งสิบโมงก็มื้อเดียวเรียกฉันเอกา
อย่างเงี้ย อ่า อ่าก็เป็น
เหรอพี่หนิงก็มื้อเดียว
ฉันเอกา ผมก็เป็นลูกศิษย์ท่าน
อ๋อ
อ่า
คอยเก็บกวาดอะไรเรียบร้อยท่านฉันเสร็จแล้วก็หานู่นหานี่มารวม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 
อ่า
เออก็พอเก็บล้างครัวล้างถูศาลาอะไรเสร็จก็ประมาณสักบ่ายสองอะไรเนี่ยไอ้เหลือๆมาก็รวมแล้วก็คลุกข้าว
พี่หนิงเนี่ยเหรอ
กิน
พี่ก็รวมบาทเลยใช่ไหมก้นบาทนั่นใช่ไหมแล้วก็เสสังมา
อืม
อ๋อ
กินเสสังจากพระมากิน
เป็น
อ๋อ
ก็ก็ก็เป็นลูกศิษย์พระก็
มิหน้า
ก็กินมื้อเดียวมามากกว่าคุณหมอเบอร์ห้าสิบหกเมื่อกี้
อ่ะ
เหรอ
ก็กินมื้อเดียวเนี่ยก็กิน
เอ๊ะเดี๋ยวนี้อะ
ผมกินมายี่สิบปีแล้ว
มาเรื่อยๆพอกินมาเป็นอ่ะพี่พี่กินมายี่สิบปีใช่ไหม
เหรอฮะ
ใช่ครับ
แต่คุณหมอเนี่ยเขากินมาประมาณสิบเอ็ดปีสี่สิบห้าไง
น้อยกว่าพี่หนิงอ่ะ
สี่สิบห้า สิบเอ็ดปีก็เป็นห้าสิบหกใช่ไหม
อ่ะ
พอปั๊บเขาก็ไปตรวจร่างกายทีหนึ่งพอตรวจเข้าไปปบเสร็จปั๊บเนี่ยก็หยิบเม็ดเลือดมาดู
อ่ะ
ฮะ
หยิบเหรอ
เออเม็ด
อะไร
หยิบหรือ
เม็ดเลือดเออ
อ่ะ
เจาะ
เม็ดเลือดของหมอเนี่ยอ่ะกลายเป็นเม็ดเลือดของคนอายุยี่สิบหก
ฮะ
อายุถอยไปสามสิบปี
เหรอ
เลือดไงคือเลือดเขาอะ
เพราะอะไร
หยิบเม็ดเลือดเขาเม็ดเม็ดเม็ดเลือดเขาเป็นเขาเขาเป็นอะไรนะพระธาตุเหรอ
เป็นเกล็ดเหรอ ไม่ไม่ไม่เขา
เมื่อวานเมื่อคืนเพิ่งดูอ่ะหยดเลือดพระมาและแดงอยู่จ้ะแล้วเป็นเม็ดแบบสาคูเป็นพระธาตุเลยนี่หยิบไม่ได้ก็เอาเลือดไปตรวจพิสูจน์ว่า
ก็คงนั่นแหละ เออเป็นพระธาตุ
ไม่ใช่ไปตรวจหลอด
เออ
ไปตรวจหลอด
เลือด
ไปตรวจ
เลือดไม่ได้
แล้วไอ้หลอดเลือด
เลือด
หยิบเม็ดเลือดขึ้น
เนี่ย
อ่า
มา
แบบแข็งแรงปึงปังเด้ง
อ่า
หลอดเลือดแข็งแรงถ้าเกิดอายุ
ดึงเนี่ย เหมือนกับคนยี่สิบหก
ยี่สิบหก
อ่า
ลดไปสามสิบปีนะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอก็เลย ได้ข้อสรุปบอกว่าคนเราเนี่ยการกินอาหารเยอะๆลงไปตุนลงไปอัดไม่รู้จักพออย่างนี้เนี่ยมันไม่ดีเพราะคนเราเนี่ยรู้จักอดซะบ้าง
ไม่ดี อ้าวแล้วแล้วอย่างสูตรที่เขาว่าถ้าหิวแล้วก็จะเป็นโรคกระเพาะให้กินตรงเวลาก็ใช้ไม่ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับไม่ได้หิวขนาดนั้น
อ๋อ
ไม่ได้หิวขนาดนั้นคราวนี้เวลาหิวเนี่ยคนเราหิวนะครับ
เดี๋ยวก่อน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 ผมคิดว่ามันมีการเข้าใจผิดเข้าใจถูกอะไรแกไปพูดเลยว่าผมจะตอบคำถามพี่ตั๊กนะถูกหรือผิดไม่รู้นะว่า
อืมว่า
พอพอหิวแล้วทำไมนะแล้วแล้วแล้วมันจะเป็นโรคกระเพาะ
มัน มันมันไม่กินมันก็เป็นโรคกระเพาะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้กินไง
อ้าวแล้วมันจะเป็นโรคกระเพาะได้ไงอ่ะ
แต่นี้เขากินนะนี่เขาเขากินมื้อหนึ่ง
อ้าวก็ท้องมันก็น้ำย่อยมันก็มากลัดมากัด
น้ำย่อยจะออกมาเมื่อคุณมีอาหารน้ำย่อยเขาเรียกได้เรียกน้ำย่อย
อืม
มันถึงได้มาช่วยย่อยเมื่อมีอาหารลงไป
อ้าวแล้วถ้าเราหิวแล้วท้องมันร้องโขกโขกโขกแล้วเราไม่กิน
เพราะของมันก็เป็นแค่ลมหรือว่า
เฮ้ยก็เป็นลม
มันแค่น้ำ น้ำที่อยู่ในท้องเราเพราะไม่มีอาหารลงไปเกิดการเคลื่อนที่ของน้ำและลมที่อยู่ในกระเพาะแต่ว่าคุณกินอาหารเมื่อไหร่น้ำย่อยนี่ออกมาเขาเรียกเอนไซม์ตัวเอนไซม์จะมาช่วยย่อยเป็นกระบวนการช่วยย่อยแต่ถ้ายังไม่มีอะไรคุณก็ดื่มน้ำคุณมีน้ำมีอะไรอยู่
อืม
ช่วยได้
แล้วเนี่ย มันมันแน่นอน งั้นไม่งั้น
แต่มันหิวอ่ะ
ไม่งั้นพระท่านที่เป็นสายป่าท่านก็สิ้นไปกันหมดแล้วสิไม่มีแล้วสิ
<laughs> นี่เห็นไหม
อ้าว
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วถ้าอย่างนั้นมื้อเดียวต้องกินให้อิ่ม
อ้าว
อ่าก็
ก็ต้องกินให้อิ่มใครกินไม่อิ่มล่ะ
เออ ก็กินนิดเดียวไม่ปกติเรากินนิดเดียวไม่บางทีมันกินนิดเดียวไงมันไม่พอ
แหมมนุษย์อะไรเนี่ยกินไม่อิ่ม ใครไปกินนิดเดียวก็ไอ้นั่นมันกระเพาะมันเล็กไอ้กระเพาะครากอย่างเนี้ยมันก็กินให้อิ่ม
แล้ว
กรรมกรเขาก็ต้องกินเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวกรรมกรใช่ไหม
อ่าบะหมี่จับกัง
อ่า
บะหมี่จับกังที่เยาวราชไงอุ้ยไฟไหม้ไปแล้ว
เขากินทีขนาดนี้
เหรอเอาไปบะหมี่จับกัง
มันอยู่ที่ความเคยชินว่ามันก็ต้องกินให้อิ่มมนุษย์
อ้าว ทำไม
ใครจะไปกินสองคำแล้วก็เดินอย่างนั้นถูกตี
เออไม่ไม่ พอถ้า ถ้าทานน้อยไงถ้าก็เลยรู้สึกว่ามันหิวมันหิว
ก็คุณทานน้อยแล้วคุณอิ่มไหม
เออหิวตลอดหิว
อ่า
อิ่มตอน
บ่อย
อ่าอิ่มอ่าก็ต้องอิ่มตอนนั้นไง
นั้นอิ่มตอนนั้น
ๆอืม
อิ่มตอนนั้นคนที่กินเยอะมันก็กินแล้วอิ่มตอนนั้นมันก็กินสามมื้อเหมือนกัน
เออคราวนี้หิวในที่นี้ของคุณหมอเนี่ยก็
อ่า
มื้อเดียว
คือว่า บางทีเนี่ยเรากินอิ่มแล้วใช่ไหมครับบางทีเนี่ยเราติดนิสัยบางทีเนี่ยมันย่อยไปแล้วครึ่งหนึ่งเฮ้ย
เออ
เริ่มหิวละเอาอีกละก็
เอาอีก
อืม
กินอีกละถมไป
อ๋อ
ก็นี่ไง
ก็ถมไปถมไปถมไปอย่างเงี้ย
ก็นี่ไง ก็นี่ไง
อ๋อยังไม่ทันหิวเลย
ไม่ได้
ก็นี่ไง
เออไม่ได้ไม่ได้นี่คุณหมอบอกกินมื้อเดียว
ก็นี่ไง
แล้วกินมื้อเดียวแล้วเป็นไง
พอพอเริ่มรู้สึกหิวปั๊บก็ปล่อยมันหิวไปในช่วงนั้นอะช่วงที่บอกเริ่มรู้สึกหิวจริงๆเนี่ยในนั้นมันอาหาร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ เออพอรู้สึกหิวปั๊บเอออาหารเหลืออยู่จากห้าสิบ
อ๋
มันยังไม่หมดไปจากท้องหรอก
เปอร์เซ็นต์ นะ เอออะไรอย่างเงี้ยเสร็จปั๊บในช่วงที่หิวหิวตรงนั้นแหละฮะก็จะมีเกิดตัวยีนเรียกว่าซูเออ
ออ๋อ
sirtuin ออกมา sirtuin sirtuin
เธอได้ยินนะ
sirtuin ไม่ใช่ two in one นะ sirtuin
<laughs>
และตรงนั้นแหละระหว่างที่มีตัวยีนตัวนี้เกิดขึ้น
อืม
ก็จะมีเกิดตัว growth hormone ซึ่ง growth hormone เนี่ยจะเกิดในเด็กเกิดในวัยรุ่น
อ่า
มันก็ทำให้แบบเจริญเติบโต
ฮอร์โมนสำหรับการเจริญเติบโต
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเขาเลยเจริญเติบโตเป็น
อ๋อ
ยี่สิบหก สามสิบหก ตลอดเวลา
อ๋อมิน่าอ๋อตกลงหมอแกกินมื้อเดียว
ไม่เดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินยัดกินถมกินยัดนุ่มกินแบบยัดนุ่น
อ๋อ หิวไม่หิวก็กินตะกระ
กินแบบ เอ่อกินแบบถมที่กินแบบตอกเสาเข็มอย่างนั้นไม่เอา
ก็ไม่เป็นไร
ก็กินมื้อเดียวพอ
ก็ไม่เป็นไรเขากินมื้อเดียวไง
อืมอืมอืม
กินมื้อเดียว
เขาจะตอกเสาเข็มลงไปถมที่แต่เขากินมื้อเดียว
อืม
แต่เขากินมื้อเดียวเขาไม่ใช่ว่า กินไปแล้วก็กินเป็นนิสัย
อ่า
ทุกวันเนี่ยที่เราใช้ชีวิตกันอยู่เนี่ยเรากินเป็นนิสัย
อืม
ตื่นมาปั๊บเราต้องกิน
ใช่ เราต้องกิน
ใช่
เก้าโมงสิบโมงมี coffee break ตามฝรั่งเที่ยงก็ต้องเลิกตามไปกินตามเพื่อนตามสังคมเขาเป้งไปทำงานเดี๋ยวคนเดียวเหงาก็ต้องไปกินตาม
อ่า อ่า
อ่า
สามโมงก็มามีกินอาหารว่างกันอีกแล้วหกโมงเย็นก็ตรงนั้นอร่อยตรงนี้อร่อยกินเสร็จแล้วก็ยังไม่กลับบ้านไปนั่งฟังเพลงกันต่อพอเขาเลิกสองยามแวะเขาต้มอีกหน่อยหนึ่ง
อ่า อ่า
เอออะไรอย่างนั้นน่ะ
เออ
คือมันเป็นนิสัย
ค่ะ
มันไม่ใช่ความเป็นจริง
เพราะฉะนั้นตอนนี้วิโรจน์ก็เลยกินตามพี่หนิงนะครับ
เออ
วันละมื้อแล้วคอยดู
มื้อเดียว
สาธุ
นะสักพักหนึ่งอาจารย์วิโรจน์จะสวยกว่านี้เด้งกว่านี้
สาธุ
เออจะไม่แก่จะไม่แก่นะคะ
สาธุ งั้นหมูเห็ดเป็ดไก่มันจะตายน้อยลงไป
เออ เออก็ดีเดี๋ยวมันก็มาต่อเนื่องไปหลายเรื่องอ่ะจบไปแล้วคุณหมองงงงงะอะไรเนี่ยงงงเนี่ย
ก็ไม่ทราบ
<laughs> ชื่อชื่อเรียกยากมาที่บ้านเราดีกว่า
มาที่ไหนอ่ะ
ผู้เฒ่าท่านหนึ่งนะคะอายุหนึ่งร้อยสิบห้าหรือสิบหกปีเนี่ยเนี่ยนะคะตามข่าวเขาบอกว่า
อยู่กรุงเทพไม่ใช่
เป็นผู้เฒ่าไม่อยู่ที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้
ไม่ไม่ใช่
อ๋อ
เฒ่า
อืม
เพชรบูรณ์
ที่อายุยืนมากเลยอย่างที่บอกร้อยกว่าปีเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
มีเคล็ดลับมาบอกเหมือนกัน
อืม
ว่า
นะคะซึ่งคุณยายมีสุขภาพแข็งแรงคุณยายคนนี้ชื่อคุณยายหา
หาอะไรเหรอหาอะไรเหรอ
ศรียากูลไม่ไม่หาอะไรชื่อแกหา
อ๋อชื่ออ๋อ เออ
<laughs> คุณยายหาศรียากูลนะคะ
นี่ไงคนเดียวกันเนี่ยที่ผมเห็นมาผมมาเล่าให้ฟัง
นี่แหละแต่คุณยายเวลาเดินไปไหนต้องมีไม้เท้าค้ำยันเพราะแกก็ร้อยสิบกว่าปี
คุณยายหานี่โทษนะฮะความจำก็ยังดีถือไม้ไผ่เป็นไม้เท้า
นั่นแหละ
ร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกใช่ไหมร้อย
เออ
ถูก
สิบห้าร้อยสิบหกโดยประมาณ
ไม่เลอะไม่หลง
แล้วที่เห็นข้างๆนะไม่ใช่สามีแกนะ
ไม่หลง
ลูกเขย
โอ
ลูก
้
ดูนี่
ลูกเขยอายุแปดสิบแปด
พี่ตั๊กไม่บอกนึกว่าสามีแล้ว
อ๋อ แม่แม่ยายกับลูกเขย
ใช่ลูกสามีตายแล้ว จนกระทั่งอยู่จนกระทั่งสามีและลูกตายไปหมดแล้วคุณยายเนี่ยแข็งแรงมากเวลาไปไหนใช้ไม้เท้ายันยันไปเนี่ยนะคะ
เดินขึ้นบันไดลงบันไดสบายเลยพี่ตั๊กเมื่อกี้เห็นไหม
แล้ว แล้วคนที่ดูแล
เออ
ก็คือลูกเขยแกนี่แหละ
อ๋
ลูกเขยดูแล
ลูกเขยช่วยดูแลเพราะก็ยัง
อ
อ๋อ
แก่อยู่ด้วยกัน
โอ้น่ารักเนาะ
อ่ะแล้วเคล็ดลับ
นะคะคุณยายมีเคล็ดลับบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเล่าให้ฟังว่าคุณยายก็เหมือนคนอื่นทั่วไปที่หล่มสักไอ้หล่มเก่าเนี่ย ก็คือทำนาปลูกข้าวปลูกผักและอาชีพของแกก็คือหมอตำแย
โอ
อ๋อใช่คนเดียวกันเนี่ยที่ผม
นะก็ดำเนินชีวิ
้
ดูข่าว
ตปกติก็ไม่เห็นมีอะไรแต่คุณยายก็สังเกตตัวเองว่าที่อายุยืนขนาดนี้เพราะว่าเป็นคนชอบทำบุญ
อือฮึ
นะความเชื่อ
อืมสาธุสาธุ
ทำบุญ
แล้วทำบุญที่ว่าชอบบวชพระ
สาธุสาธุ โอ้สาธุอีก
ชอบเป็นเจ้าภาพงานบวช
อืม
อุ้ยสาธุอีก
อืม
ชอบไปวัดชอบสวดมนต์
อืม
แต่ปัจจุบันนี้บอกไม่ค่อยไปแล้วเพราะอายุมากแล้วนะคะและคุณยายเชื่อว่าผลบุญนั้นทำให้คุณยายนั้นอายุยืน
อายุมาก
อุ้ยสาธุ
แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างที่ทำคือทำจิตใจให้ผ่องใสแล้วก็ไม่คิดร้ายใครนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่คุณยายยังยังพอทำได้อยู่ คือหนึ่งอารมณ์ดีแล้วก็ทำงานบ้าน
อืม
ทำงานบ้านแล้วก็ปลูกผักปลูกผลไม้เก็บหญ้าทำความสะอาดรอบๆบ้านอยู่เป็นประจำ
อ
อืม
ทำให้คุณยายแข็งแรงอายุร้อยสิบกว่าปี
ื ม โอ
ร้อยสิบห้ก
ร้อยสิบหกอ่าเห็นป่ะ
อืม
หนอ
นี่แหละนะ
อุ้ยสาธุ
เนี่ย
เออ
กุ
ผมเลยสงสัยนะ
กุศลผลบุญ
ผมเลยสงสัยวันก่อนเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่ามีชาวต่างชาติร้อยสิบหกลงกินเน
อ่ะคุณคุณคุณยายทวด
อืม
สบุ๊ก
โจรคุณ
เ
อ่า
ยายทวดโจร
รียกคุณยายทวดนี่นี่ก็คุณยายทวดแหละ
นี่คุณยายทวด
อ่า
เมื่อก่อนหน้านั้นไม่กี่ปีก็ทำข่าวใหญ่เลยว่าคุณยายทวดญี่ปุ่นอายุร้อยสิบสี่
อ่า
อันนั้นก็
อายุ
เพิ่ง
ยืนที่สุดในโลกลงกินเนสบุ๊ก
เออ
เพิ่งเพิ่งเสียไปเสียไปเพิ่งเสียไป
เพิ่งเสียชีวิตไปอะไร
เนี่ย
แล้วทำไมคนไทยอายุไม่เท่ากับเขาเขาไม่นับเหรอ
ไม่มาทำ เออมาทำของเราหน่อยจี
เรา เรามัวแต่เล่น
นะ
Facebook อยู่
เออ
เราไม่อยากโทรไปหาไอ้นั่นน่ะหา
มันน้อยใจนะเนี่ย
Guinness Book
เออให้รู้บ้างว่าคนไทยของเราก็อายุ
เราต้องโทรไปหา Guinness Book
อายุยืนอ่ะมันน้อยใจนะเนี่ย
ยืนปลูกผักปลูกหญ้ากินเออกินของอย่างนี้
แล้วก็ขอบอกมันต้องมีอยู่อยู่กับภูมิศาสตร์ภูมิประเทศด้วยเพชรบูรณ์ไงเอออากาศดี
ภูมิประเทศใช่ไหมเพชรบูรณ์อากาศดี สวิตเซอร์แลนด์ด้วยพี่เพราะว่าอากาศดีมากเพชรบูรณ์
เออ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
อากาศดีมากลมเก่า
อากาศดีมาก
ดีอากาศดี
นี่
นี่แหละนี่แหละ
ลมสักลมเก่านี่สุดยอด
ลมสักลมเก่านี่แหละ
นั่น
แล้วสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยพี่ตาพูดถูกต้อง
ใช่ ใช่เพราะงั้นก็น่าจะเกี่ยวกันเนาะ
หนาวเย็น
นะงั้นเราเรา
ก็
pollution
ควรจะย้าย
ก็
อะไร
ไปอยู่ที่นู่น
ก็ไม่ใช่แต่ว่ามันต้องประกอบด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอะ
เออ
ไปอยู่อากาศดีๆก็ไปอยู่ในตู้เย็นมามันก็ตาย ใช่ไหมแต่ว่าเย็นแต่ว่าท่านทำบุญ
อ่
ครับ
ไปปลูกต้นไม้ยังปลูกผลไม้ยังกวาด
า ปลูกต้นไม้
อืม
บ้านยังกวาดชานบ้าน
เออใช
นิ่งๆมี่สมาธิอืม
ใช่ปลูก
สวดมนต์
เออ
ปลูกต้น
มันต้องมีหลายๆปัจจัย
ปลูกต้นไม้ไม่ต้องทะเลาะกับใครไงเพราะต้นไม้ก็ไม่ทะเลาะกับเรา
นะ ใช่แล้วก็ด้วยด้วยด้วยพื้นที่ไม่ต้องไปทำงานไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดี
ใช่
ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะไม่ต้องทำตัวเลขมันก็ทำให้มีความสุขได้นะ
อืม นะ
เออ
แล้วก็อยู่ง่ายๆกินง่ายๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องโทรศัพท์ไปหา Guinness Book สักหน่อยหนึ่ง
อาหารก็เป็น หลัก ใช่ไหม
ใช่
อาหารการกินเนี่ยคุณยายอะไรผักนะ
กินผักกินหญ้ากินน้ำพริก
น้ำพริกข้าวมันไม่ได้มีอะไรแบบอาหารสมัยใหม่
อืม
เพราะงั้นมันก็ไม่ได้ไปบั่นทอนชีวิตคุณยายก็เลยอายุยืนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนตั้งแต่ถอยหลังเราจากเราไปเนี่ย จะอายุยืนมาจนกระทั่งเด็กรุ่นใหม่ๆจะเห็นแต่เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเห็นแล้วก็จะตายไปพร้อมๆกับคนรุ่นเก่า
จะตายพร้อมกันใช่เพราะเขาอาหารเขาไม่สู้เราไม่ได้
ใช่เพราะเด็กสมัยนี้มันจังฟู้ดเยอะ
เอออ่ะ
เรื่องของเรื่องเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันด้วย
ค่ะ
อืม
ก็ดูแลตัวเองให้ดีจะได้อายุยืนยืนแต่แต่ยืนแล้วมองกระจกนะสมมติอายุยืน
ไม่ยืนแล้วแข็งแรงอย่างอย่างคุณยายเมื่อกี้โอเคนะ
ก็โอเค นี่นะเขาจะมีคนหนึ่งที่บอกอายุยืนมากก็นั่งมองกระจกแหมใครเนี่ย อ่ะ
เฮ้ย
พูดแล้วยังมามองหน้าเออ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่เอา
อย่างนี้ไม่เอาเนาะ
ไม่เอาอย่างนี้นกหงส์หยกแล้ว
นะ มองเออมองกระจกแล้วยังจำตัวเองไม่ได้ก็ไม่เอา
นกหงส์หยกแล้วมองแล้ว
ใครเนี่ย
ไม่ใช่แล้วก็บินหนี อื้ออื้อแล้วก็ไม่ใช่แล้วก็บินหนีพวกนกหงส์หยกไม่เอา
นะนะสุขภาพแข็งแรง
ขออยู่แบบคุณยายหาเมื่อกี้นี้
เออ นะ
ยังหานู่นหาทำความสะอาดอะไรอยู่เรื่อยแต่คุณยายหานี่ผมก็มีข่าวตื่นเต้นว่าเราตามคุณยายหาไปหาอะไรกันมะ
อืม
อ่ะหาอะไรหาอะไร
ที่ไหนอ่ะ อ่ะพี่หนิงมีข่าวอะไร
ไปหากำแพงเมืองจีนไง
โอ้เคยไปแล้ว
เอา
กำแพงเมืองจีนกำลังจะหายไป
อืมอืม
อ้าวทำไมอ่ะ อ่ะเล่าเล่าเล่าเออเรื่องนี้น่าสนใจทำไม
ไม่ใช่มายากลนะเอาผ้าไปคลุมแล้วก็ดึงปึ้งออกแล้ว
เออนั่นเดวิดนั่นคือเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
แล้วกำแพงเมืองจีนอันนี้ไม่ใช่นะ ไม่เอานะไม่เอาคอปเปอร์ฟิลด์นะไม่เอานี่มันเรื่องจริงเพราะว่ามีคนจีนไปทุบกำแพงเมืองจีน
<laughs> เออไม่เอา
ทุบทำไมอ่ะ
อืม
ยิ่งเป็น กำแพงที่มีอิฐ แล้วก็จะมีลาย ลายภาษาจีนอะ
อ่ะ
เอ่อมีการเขียน
ลายโบราณอะ
เอาไปทำอะไร
คืออย่างนี้กำแพงเมืองจีนเนี่ยสร้างด้วยอิฐไม่ใช่สร้างด้วยหินนะ
เออไหนเล่า
อ่าอิฐไง
คราวนี้อิฐแต่ละก้อนเนี่ยมันก็ต้องเผาจากมือมนุษย์
อิฐเผาอะ
อ่
ถูก
แล้วไอ้ช่างเผาเนี่ยมันก็เซ็นชื่อตัวเองลง
า
อ่ะ
ไป
อ๋
นี่
อ๋อพอเซ็นลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ขึ้นมา
อ อ๋
นี่
ทันที เฮ้ยขายได้ตังค์นะตั๊ก
อ อ๋อที่ทุบนี่คือทุบมันจะขโมย
เก็บไปขาย
คืออันที่มีลายเซ็นของช่างก็ดีหรือมีลายเซ็นที่บ่งบอกที่ประตูเท่าไหร่อยู่ทิศอะไรมีค่านะก้อนหนึ่งเนี่ยที่ติดลายเซ็นอาจจะเป็นก้อนใหญ่หรือก้อนเล็กอะไรเนี่ย
ไปขาย โอ้
ขอถ้าเกิดมีรายชื่อมีลายเซ็นมีลายเขียนอะไรอยู่นะก้อนหนึ่งห้าพันหยวนสองหมื่นห้าพันบาทนะ
โอ้คูณสี่คูณห้าไป
เออเออ
เอามาใส่ก่อนเป็นที่ระลึกก็ได้ซื้อมาคนไปหาซื้อนะ
อ่ะ
อ่ะ
ส่วนที่ไม่มีแบบเกะกะแตกๆเลยหน่อยเอาไปซ่อมแซมบ้านเขา
ครับ
อุ้ยตาย
ครับ
อ้าวรถไม่มีใครดูแลเหรอ
เออ โอ้โหมันยาวเท่ากับประเทศไทยสาม
คือ คืออย่างนี้
อุ้ยตายละอุ้ยตายละ
รอบนะ
กำแพงเมืองจีนพังลงมาได้ด้วยสามสาเหตุ
หนึ่ง
สาเหตุที่หนึ่งก็คือคอมมิวนิสต์เมื่อครองเมืองเห็นไหมไล่เจียงไคเชกไปจำได้ไหมจำเหตุการณ์ได้ใช่ไหม
ครับจำได้
เออเออ
เหมาไล่เจียงไปไต้หวันเหมาก็ครองครั้งนี้เหมาเป็นคนที่ไม่เอาประวัติศาสตร์ไม่เอาศาสนา
อืม
ไม่เอา
ไม่เอาวัฒนธรรมทั้งหมดลื้อทิ้งหมด
ไม่เอาการศึกษา
อ๋อ
การศึกษา
มันลื้อกำแพงเมืองปักกิ่งนะสี่สิบกิโลอ่ะแล้วเอาอิฐทั้งหมดเนี่ยให้ชาวบ้านไปสร้างบ้าน
เอาไปทำไม
โอ้โหซึ่งนั่นแต่ละก้อนคือหกร้อยปีนะ
โอ้ เออ
แต่ก็หกร้อยปีนะเสร็จปั๊บสองกำแพงเมืองจีนก็ใช่หนึ่งหรือให้กับพวกชาวนาไปสร้างบ้าน
อืม
โอ้โห
นั่นนั่นคือนโยบายประชานิยมนะ
อื
อืม
เพราะคอมมิวนิสต์ขึ้นมาเพราะว่าพวกชาวนากรรมกรไง
ม
อืม
เออก็เมื่อมึงเอาอิฐไปเลยไปไปไปสร้างบ้านเอาอิฐเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้พี่หนิงเล่าคือเอาไปขาย
อืมอ่ะ
เอาไปขาย
สามก็ต้องขอบอก
ธรรมชาติไหม
ว่า
ธรรมชาติกำแพงเมืองจีนเนี่ยตั้งหลายร้อยหกร้อย
เออ
อืม
ปีช่วงที่อยู่ในปักกิ่งคือหกร้อยปีและช่วงที่อยู่ในซีอานคือพันกว่าปีบางบางช่วง สองพัน ปี
อืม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 
โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยกำแพงเมืองจีนหายไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์
วาย
แล้วก็กำลังจะล่อยลงไปเรื่อยๆล่อยลงไปเรื่อยๆถ้าเผื่อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะหายไปแล้วนะ
หายไปแล้ว
โอ้น่าจะอนุรักษ์ไหมนะเออเราว่ามันสวยจะตาย
อนุรักษ์ยังไงอะจำนวนเจ้าหน้าที่เขาไม่พอพี่ตั๊ก
หนึ่ง
โอ้มันยาวใช่ไหม
เขาความยาวเขายาวเท่าไหร่โอ้โห
คนก็ขโมยกันแล้วมี
หนึ่ง
เป็น
มีโทษปรับไหมสมมุติว่าจับได้
เดี๋ยวนะ
จับได้ก็คงจะประหารชีวิตนั่นแหละ
เออขนาด
ประเทศจีนอ่ะ
รู้สึกเขาจะปรับเขาจะปรับหนักเหมือนกัน
อย่าลืมนะครับ
จะปรับอะไรก็ไปขาย ถ้าตีเป็นเงินไทยเมื่อกี้เราเอาแค่เอาห้าบาทคูณก็ สอง
เออ
อืม
หมื่นห้าพัน ถ้าเผื่อไปแลกตามอัตราแลกเปลี่ยนนี่ก็
เออ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
อืม
อ่า
ตรงๆเป๊ะเลย
อืม
อ่า
อันนั้นก็คือน้ำมือคนเนี่ยที่จะทำลายมากกว่าธรรมชาติที่อาจารย์ว่า
แล้วอย่าลืมนะครับพี่ การบูรณะต้องใช้เงินเยอะมากนะครับ
อ่า
แต่ตอนนี้หุ้นจีนกำลังถล่มทลายตกลงมา
เราเราไม่พูดถึงตรงนั้นเราเราเราพูดแค่บูรณะก็แย่แล้ว
พอเสร็จปั๊บ ไม่ใช่
เออ
เงินมันไม่มีแล้วไง พอหุ้นตกเงินไม่มีแล้วไง
ไม่ถึงถึง ถึงให้มีเงินมหาศาลแต่ไปทำเก่าแบบนั้นได้หรือเปล่าล่ะ
พอพอเงินไม่มีเนี่ยนะเขาก็ไม่สามารถที่จะไปกู้ได้แล้วล่ะ
อืม
ไม่ถึงมีก็ไปทำเก่ากันไม่ได้มันอยู่เป็นเป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่า
เออ อ่ะพี่หนิง
อ๋อ
ย้อนมาในประเทศเราเนี่ย สุโขทัยก็โดนขโมย
อ๋อเหมือนกัน
อ่า
ก็นักท่องเที่ยวเนี่ยมามายืนมาปีนเสร็จแล้วมีอิฐอะไรที่หลุดเนี่ยเก็บใส่กระเป๋าเอากลับไปที่ระลึก
เนาะ เออ เอาไปด้วย โอ้
แต่ปรากฏว่าต้องบินกลับมาคืน
เพราะว่า
เพราะขุนรามไปทวง
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
เอาบางคนไปอียิปต์ไงไปหยิบหยิบอะไรมาก็ต้องมาคืนอียิปต์เอ
อ๋ออียิปต์ไม่ได้อียิปต์อียิปต์เนี่ยรู้ว่าจ่ริงห้าม
อของบ้านเราก็มีแล้วนะ
แต่ แต่ตรงนั้นเขาห้ามไม่ใช่เอ้ยเขาไม่ห้ามไม่ใช่ที่อียิปต์อะ
ไปหยิบ อ่ะไม่ห้ามหยิบไปเถอะแล้วก็ต้องเอาไปคืน
ทำไมต้องไปคืนอ่ะ
เอ้าอาถรรพ์มาทวง
มีอาถรรพ์ได้ยินว่าเขาห้าม
ก็ก็ตั้งชื่อไว้แล้วอียิปต์ก็หยิบไป เมื่อคืนอะไร
<laughs> มีแต่คุณหยิบมีแต่คุณหยิบเอ
เอาทีนี้ว่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าอันอันอันที่หนึ่งกำแพงเมืองจีน
อ
ครับผม
ค่ะ
มนุษย์เข้าไปทำลายเพื่อเอามาขายหรือเอามาใช้เป็นส่วนตัว
อ่าอ่า
ครับ
ประเทศไทยเราสุโขทัย
ครับ
เอ่อเขาเรียกว่า ประวัติศาสตร์
ครับ
ก็เรียกอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยก็ถูกนักท่องเที่ยวใช้ ความอยากได้ความมักง่ายหยิบติดไปเป็นของที่ระลึก
อืม
แต่ที่มันถูกต้องตามกฎหมายมีกำแพงเบอร์ลิน
อืม
กำแพงเบอร์ลินที่กั้นระหว่างเบอร์ลินตะวันออกและตะวันตก
ตะวันตกตกครับ
อ่ะ
เมื่อเขามารวมเป็นชาติเดียวกัน
โดนไหม
ครับ
เขาก็ทำพิธีใหญ่เลยพังทลาย
เขาก็ทลาย ครับ
แล้วเขาก็เก็บหินพวกเนี้ย
อ๋อ
ผมไปพอดีเขาเพิ่งทลายเสร็จไปปีหนึ่งก็ยังก็ยังไปเขาก็ทำมาหุ้มด้วยพลาสติกแล้วก็
อืม ฮะ
อ่า
ขายเป็นของที่ระลึก
อ่
ครับ
ถูกต้องตามกฎหมาย
า อ่าอ่า
เป็นซิเวเนีย
คุยเพลินเมืองไทย